กินหญ้าเก่งคักแม่นบ่จ้ะอ๋อสาวท้องแรกยังไปได้อีกไกล
สาวท้องแรก จ้า
ยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่จ้ะพี่น้อง
จ้า จ้า
เอาไป
สาม สิเข้า4 เดือนแล้วจ้ะ
เขาก็
ท้องกับมันนี่ละหยกมงคล
4 เดือน
ยังจื้อบ่ได้จากเทีย
ท้องกับหยกมง
เดือนแม่ลำพูนจ้ะ
แม่ลำพูฐานะท้องเพิ่นตอนนี้นะจ้ะแม่
ได้ 7 เดือนจ้ะท้องกับหยกมงคลแล้วจ้ะ
ท้อง 7 เดือน กับหยกมงคลนะจ๊ะมีใบมีหลอดครบ
จ้ะ
อันนี้รับประกันท้องให้เลยป่ะจ๊ะ
รับประกันท้องจ้ะ
ประกันท้องให้
คันผู้ใดซื้อไปจากนี่คัน ว่ามันบ่มีลูกเอาขึ้นมาส่งก็สิให้ค่าเลี้ยงพร้อม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ
จ้าสวัสดีจ้าแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
แม่แนะนำตัวกับพี่น้องเพิ่นนะจ้า
อัน ซื้อแม่แดงจ้า
อันพิกัดเฮาอยู่ใดก็จ้า
อยู่บ้านหนองทุ่มตำบลวังหินลาดค่ะอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น
จ้าเบอร์โทรศัพท์แม่แดงนะจ้า จ้า จ้า จ้าเดี๋ยวมื้อนี้เฮาจะมาเปิดราคาควายให้กับพี่น้องเนาะจ้ามื้อ
061-9386794จ้า จ้า
ตัวนี้ชื่อว่าจั่งใดจ้าแม่แดง
ชื่อว่าแม่คูณจ้ะ
แม่คูณ
จ้า
แม่คูณนี่เพิ่นเป็นสายใดจ้ะแม่
เอาควายบ้านเขานี่ล่ะ
ควายอีสานบ้านเฮานี่เนาะจ้ะ
จ้าควายอีสานควายบ้านเขานี่ล่ะ
อายุเพิ่นประมาณจักปีแล้วจ้ะ
อันนี้สิเข้า3 ปีแล้วจ้ะ
สิเข้า3 ปีแล้วเนาะ
จ้า จ้า
ความสูงเพิ่นเนี่ยจ้ะ
สูง134
สูง 134อันนี้ประกันให้เลยบ่จ้ะ
จ้า จ้า จ้าประกันจ้ะ
สถานะท้องเพิ่นเป็นจั่งใดจ้ะแม่ตอนนี้
ท้องได้3สิเข้า4 เดือนแล้วจ้ะ
เขาก็
ท้องกับมันนี่ละหยกมงคล
4 เดือน
ยังจื้อบ่ได้จากเทีย
ท้องกับหยกมงคลเนาะจ้ะ
จ้า จ้า
เนี่ยจ้ะพี่น้องใบหลอดครบ อันนี้ประกันท้องให้เลยบ่จ้ะแม่
ประกันท้องจ้ะคันบ่ท้องเอาขึ้นมารถให้มันแล้วค่าเลี้ยงพร้อม
จ้ะ ควายตัวนี้มีตำหนิบ่จ้ะแม่
บ่จ้ะบ่มีตำหนิจ้ะ
ประกันตำหนิ
นมสามนมสีเต้า
นมสีเต้า
จ้าตาแต้มแก้มจ้ำดีโพดแม่งกับแย่จับตา
จ้ะพี่น้องหน้าก็งามเขาก็งาม
จ้า
มื้อนี้จะเปิดไว้เท่าใดจ้ะแม่
ว่า60มันละจ้ะ
60,000เนาะจ้ะป๊าดพี่น้อง
60,000 จ้ะ60,000
ควายตัวบักใหญ่เลยเปิดราคา
จ้าต่อรองได้
60,000ต่อรองได้อีกเนาะจ้ะ
จ้า
เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งกันเลยเนาะจ้ะเอามาเบิ่งตัวที่สองเนาะจ้ะแม่แดง
จ้า
แม่นี่ชื่อว่าจั่งใดจ้ะ
เสื่อนแม่ลำพูนจ้า
แม่ลำพูนแม่ลำพูนนี่เพิ่นเป็นสายใดจ้ะ
จ้าแม่ลำพูน แม่ลำพูนกับควายบ้านเขาเนี่ยแหละผสมมันเป็นผสมอย่างมาบุเนี่ย มันออกตัวดำๆไหม
เพิ่นได้ลูกประมาณจักโตแล้วจ้ะแม่
อันควายลูกสามค่าท้องจ้ะ
ลูกสามขาทอง
จ้า
ความสูงเพิ่นตอนนี้เท่าใดจ้ะ
ก็จีก็ว่า35ละ มันนี่มันเอ็นลงแล้วเนี่ยเนาะหลังเอ็นลงไหลท้องไงคัก
ประมาณ135เนาะจ้ะ
จ้า
โอ้แต่ว่าโตใหญ่จ้ะเกือบส่ำคนแล้ว
ประมาณ 135 จ้า
แข้งขาใหญ่เข่าก็เปิดดี ผิวก็สีดำดีพี่น้องหางก็งาม
อีหล่าย่างจะย่างดูลูก
ลำตัวยาวดีเนาะจ้ะสถานะท้องเพิ่นตอนนี้เด้อจ้ะแม่
จ้า ทาง ได้ 7 เดือนจ้าท้องกับยกมงคลละจ้า
ท้อง7 เดือน กับหยกมงคลเนาะจ้ะมีใบมีหลอดครบอันนี้รับประกันท้องให้เลยป่ะจ้ะ
จ้า รับประกันท้องจ้า
ประกันท้องให้
คันผู้ใดซื้อไปจากนี่คัน ว่ามันบ่มีลูกเอาขึ้นมาส่งก็สิให้ค่าเลี้ยงพร้อม
รับประกันให้ 100% เลยเนาะจ้ะ
รับประกันจ้า
แม่นี่เพิ่นมีตำหนิบ่ก็จ้ะแม่
อันนี้โอ้ยคันที่ว่าบ่มีตำหนิกัน มี3 เต้า
มี3เต้าสำหรับคนบ่จือบอกกันตรงๆเลยเนาะจ้ะแม่
จ้า 3 เต้าบอกตรงๆโลดซื้อมาน่ะ
ลูกเพิ่นโตก่อนเป็นจั่งใดจ้ะแม่
ตัวก้อนให้ตัวผู้
อ้วนดีบ่จ้ะ
จ้าอ้วนได้ให้ลูกงามคัก
อ๋อ แสดงว่าก็บ่เกี่ยวกันเนาะจ้ะค่ะ
จ้า จ้า
สามนมก็สามารถ ให้ลูกงาม
เลี้ยงลูกได้คือกัน
ได้คือกัน
เลี้ยงลูกดีซ้ำไหม
โตบักใหญ่จ้ะ จ้ะ
ให้ลูกดีคัก
แม่นี่จะเปิดไว้เท่าใดก็จ้ะแม่แดง
อันนี้ว่า 80,000 86,000ติ
86,000เนาะจ้ะ
86,000ต่อรองได้จ้ะ
ราคานี่ก็ต่อรองได้ขอเบอร์โทรศัพท์อีกรอบนะจ้ะแม่
จ้ะ 061
061
938
938
6794
6794
จ้า
จ้ะสั้นกะไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะสวัสดีจ้า
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ